สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีพี่น้อง FC พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ กลับมาพบกันวันนี้ครับวันพุธที่ 4 ตุลาคมครับ 4 ตุลาคมวันพุธมีแนวทางตำลาวมา วันจันทร์ที่แล้วตำแตกกระเจิดกระเจิงไปแล้วเนาะ62 862 มา วันนี้ก็อย่าพลาดเนาะวันพุธที่ 4 แนวทางทั้ง4หน่อยและลาวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาสรุปแนวทางวันอังคารให้แก่ปังทั้ง4หน่อยเนาะ วันอังคารที่3นี้4หน่อยก็ยังสวิงอยู่เป็นวันที่3เลยเนาะ เป็นวันที่3แล้วตั้งแต่วันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธ แต่วันพุธถึงจะสวิงก็ปิดท้ายให้ได้สวยงามอยู่เนาะ71ตรงๆครับ071เห็นไหมฮะ เด่นวันทำงานอีกแล้วเห็นไหมวินเป็นไง0 7 1 5เป็นไงครับ อย่าพลาดนะสายวินสายวินนะหลายท่านก็ถนัดเรื่องวินอยู่เนาะ เบิ้ลไม่มาเลยเนาะต้องขออภัยสายเบิ้ลเด้อในรอบนี้เนาะ ก็สรุปวันอังคารมีรอบเดียวเนาะคือ VIP ตรงๆจุดเลยโอ้โห มาตรงจุดเลยนะครับ VIP เนาะ นอกนั้นก็คือเจาะให้เนาะเจาะทั้ง82 74ก็เข้าตัวเจาะไปนะครับอ้าว ก็ กราบขออภัยแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเช่นนี้แหละเนาะพี่น้องก็คงไม่ว่ากันนะครับอ้าวยังไงก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้าไม่หลุดเนาะนะครับ ไปต่อครับสำหรับในรอบของวันพุธ ที่4เนาะสำหรับพี่น้อง สาวกตำลาวก็บอกแหมรอรอเหลือเกินเนาะรอวันพุธนะครับ เพราะวันจันทร์ที่ผ่านมานี่ก็ ไม่รู้ว่าลืมหรือว่าไม่รู้หรือว่าแบบอะไรก็ไม่รู้เนาะแนวทาง ก็ไม่รู้มันจะปังอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ <laughs> โอ้ยพี่น้องก็ใส่ดุลพินิจแล้วใส่ดุลพินิจเอาละกันครับ สีน้อยก่อนละกันครับ แนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาตสีน้อยและลาวเนาะสำหรับวันพุธที่4ตุลาคมมา วันที่4ระวังนะ4รัวๆในวันที่4 4มาอีกสบเนี่ย <laughs> เฉพาะกิจ78ครับ พิเศษ46ปกติ91 VIP 06หลายคนเห็นปุ๊บ ถามเลย แอดทำไมให้บ่อยจัง06 <laughs> อย่าไปหาว่าเด้อครับ06นี่มันมานำๆอยู่นะ 2-3 วันติดเนี่ยนะ06นี่เนาะอ้าว ก็กันไว้นะครับอ่ะ ยังไงก็ฝาก ไว้เป็นแนวทางเนาะสำหรับในตารางก็ดีนะครับ อย่าลืมนะตามสิทธนทิธัญญาเจนิวาของเราครับ ตรงรอบไว้ก่อนคู่เด่นแล้วก็เจาะตรงรอบไว้ก่อน แต่ช่วงหลังวันนี้แอดยอมรับเลยว่ามันสลับรอบดีมากเลย การคำนวณเนี่ยมันก็ต้องใช้ นะ VP สลับเนาะต้องสลับจับกันไปกันมาอย่างเงี้ยบางวันก็จับแม่นมันก็แม่นมันก็ตรงเนาะ ยังไงก็เป็นแนวทางนะพี่น้องดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็ตัดสินใจเอาเนาะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะมาล้านเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับอ้าววันไหนปังก็ดีใจวันไหนไม่ปังก็กราบงามๆขออภัยเนาะ นอกตารางเลนเด่นวัน 4512อ่ะ4512เมื่อวานมา071นะ3ตัววินตรงนี้เนาะอ้าวไม่ว่าจะวินนี้ก็แล้วแต่เนาะน้องนัดกับน้องมะนาวชอบวินตรงนี้เนาะแล้วก็วินเด่นวันเนี่ยเริ่มปังกันนะครับอ้าว เด่นวันก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับตามเด่นวันประกอบกับเด่นรอบยังไงก็เห็นก็ปังแน่นอนนะครับ3322อ่ะให้อย่างนี้ดีกว่าสายเบิ้ลวันพุธเมื่อวานวันอังคารมันไม่เบิ้ล วันนี้มันอาจจะตองจะเรียงหรือก็เรียงพี่น้องก็ได้นะครับวันพุธเนี่ย มันวันอังคารปกติแล้ววันอังคารมันจะเบิ้ลรัวๆเลยนะมันมาเป็นแค่วันอังคารที่ผ่านมานี่เนาะ ชุดเจาะก็เจาะให้เน้นให้แล้วนะครับเอาไม่เจาะก็เจาะเองได้เนาะสำหรับ เด่น เลขใน เด็ดวันที่มาวางให้เนาะจริงๆแล้วชุดนอกตารางเนี่ยสืบเนื่องมาจากพี่น้อง FC ในกลุ่มฮานอยนี่ เห็นว่าเลขกำลังวันมันมาดีเขาก็เลยต้องขอว่า แอดขอชุดเด่นวันให้อีกหนึ่งชุดได้ไหม นะแต่ก็แอดก็ต้องเจาะให้แค่6ชุดกัน2เป็น8ใช่ไหมฮะ8ชุด8ชุดเนี่ยก็นำไปประกบ4รอบเนี่ยสมมติว่า4รอบนี้8ชุดใช่ไหมฮะ มันก็ตกชุดละ2ตัวถูกไหม ถูกไหม อันนี้คือตอบคนที่มาถามเนาะ สมมุติเอานอกตารางเนี่ย ชุดนอกตารางก็คือชุดกำลังวันนี่แหละเอา1 2 3 4 5 6 7 8เอา8ชุดรวมตัวกันเอาไปเฉลี่ยกับ4รอบเท่ากับรอบละ2หางถูกไหม ถูกไหมครับ ส่วนตัวนี้ชุดในตาราง 1 2 3 4 5เอารอบละ5ชุด5หาง ทีนี้ ชอบชุดนอกตารางก็ตามนอกในตารางก็ตาม สลับกันก็บอกแอดตึงอธิบายให้ FC ใหม่เข้าใจว่าชุดที่1ชุดที่2นั่นเองนะครับเดิมก่อนหน้านี้มีแค่ชุดเดียวเนาะคือในตารางที่เรา มีกันอ้าว ฝากไปนะครับอธิบายเข้าใจเนาะเป็นแนวทางนะพี่น้องการตัดสินใจนำมาใช้งานอยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะยังไงก็ขอให้ปังครับ 2 ทุ่มสาวฝั่งของลาวพัฒนา ตอนนี้ไม่วางเลขไหลให้แล้ว เพราะว่ามี FC จ่ายคนบอกมันดูแล้วมันสับสนก็ไม่เป็นไรครับ ก็พยายามจะกระชับให้ดีที่สุดเนาะเนี่ยดูอย่างลาวเนี่ยนะ บางคนก็บอกเอ้ยแอดฟันหน่อยตัวเดียวแคนๆอย่าให้แอดทำอย่างนั้นเลยครับ แนวทางแอดก็ขอให้มีตัวเลือกบ้างเถอะนะฮะอ้าว8กับ7รูดไป สายวิ่งสายรูดก็จัดไปนะครับอ้าวสายเบิ้ล4400อะไรก็เป็นไปได้ลาวมันมักจะหักคอเราโง่ๆเนาะ หักแบบ มันใส่อยู่พี่น้องเลยเอาตัวไหนไม่เจาะก็เจาะเองได้นะแอดก็จะเจาะให้อย่างนี้เนาะ184716กัน76ละกันครับจริงๆตัวนี้ให้อะไรไว้ดูฮะ อันนี้ให้92ไว้นะครับแต่ลบไปออกลบออกแล้วให้มาวางเป็น3ตัวแทนอย่าลืมนะที่จะกัน92เนี่ยตัดเล่น2ตัวด้วยนะครับเอาชุดฟัน3ตัวก็ให้ไว้4ชุดตัดเล่น2ตัวหน้า2ตัวหลังไปและกลับเสมอนะครับนะขอไว้ เป็น อุทาหรณ์สำหรับการไปไม่กลับเนาะอย่าเอาตัวอย่างจากแอดไปมันไม่ดี ฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับวันพุธที่4ตุลาคมเรามาเฮงมาปังด้วยกันมาล้างตาให้กับ แนวทางฮานอยที่มันสวิงมา3วันเนาะพี่น้องขอให้เฮงให้ปังเด้อขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมนะครับ แนวทางดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินนะจะได้เอาแนวทางมาแบ่งปัน แบบไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีๆแบบนี้ยาวๆสืบไปขอบคุณและสวัสดีครับ